สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีการดูดินบอนสีว่าดินนั้นหมดอายุดินนั้นเสื่อมสภาพแล้วต้นบอนสีของเราจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ นี่คือบอนสีที่มีอาการดินหมดอายุหรือว่าดินเสื่อมเขาจะมีอาการแสดงออกที่ใบและลำต้นเลยค่ะ ต้นเขาจะโทรมใบเขาก็จะซีดบางทีก็มีใบไหม้ใบตกให้เราเห็น ถึงแม้ว่าดินเขาจะไม่แข็งดินเขาจะร่วนซุยอยู่ แต่ถ้าดินนั้นเสื่อมดินนั้นหมดธาตุอาหารก็จะส่งผลมาที่ใบค่ะ ใบเขาก็จะแตกหลอดออกมาใบเขาจะไม่สดใสเลยค่ะ วันนี้เราก็จะทำการรื้อและเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่เพื่อเติมธาตุอาหารค่ะ เรามาทำการรื้อบอนสีฮกหลงต้นนี้กันเลยค่ะ กระถางหนึ่งเขาจะมีออกมาหลายต้นเลยค่ะ การที่เขามีหลายต้นเขาก็ต้องการอาหารที่เพิ่มขึ้นค่ะ เราจะเห็นว่าแต่ละต้นเขาจะมีเขี้ยวมีตาที่เยอะมากเลยค่ะ บอนสีที่มีขนาดหลายต้นเราก็ควรที่จะมีธาตุอาหารให้เขาเยอะพอสมควรค่ะ เมื่อเรารื้อเขาออกมาแล้ว ใบเก่าของเขานั้นจะเหลืองโทรมถึงเราจะบำรุงอย่างไรเขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมานอกจากเขาจะมีการแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ เราจึงตัดเขาทิ้งไป เดี๋ยวเราจะทำการปลูกเขาใหม่ค่ะ ดินที่เราจะผสมปลูก เราจะเน้นที่ร่วนซุย เราก็จะมีพวกใบไม้ปุ๋ยคอก หรือจะเป็นเปลือกไข่ เราจะผสมรวมกันเพื่อให้ดินนั้นร่วนซุยและมีธาตุอาหารที่เยอะพอสมควรค่ะ แล้วเราก็จะเอาต้นบอนสีมาปลูกเลยค่ะ เราก็จะมีการตัดรากที่ยาวๆออกไปบ้างค่ะ เราจะปลูกกระถางให้เหลือน้อยต้นค่ะ เพราะว่าแต่ละต้นเขาจะมีเขี้ยวมีตา เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ ถ้าเราปลูกในจำนวนที่เยอะ ธาตุอาหารไม่เพียงพอ ก็ทำให้ต้นเขาโทรมและไม่แข็งแรง ใบเขาก็จะโทรมไม่สดใสค่ะ เราจะปลูกกระถางละ2ต้นค่ะ เมื่อเขาแตกและฟื้นขึ้นมาใหม่ เขาก็จะเริ่มมีการแตกหน่อใหม่ขึ้นมาค่ะ เมื่อเรามีบอนสีที่จำนวนเยอะๆในกอเดียวกัน ถ้าเขามีอาการต้นโทรมหรือธาตุอาหารไม่เพียงพอ เราก็ควรที่จะแยกเขามาปลูกอีกกระถางหนึ่งค่ะ เพื่อให้เขามีการแตกกอมาใหม่ และเขาจะใบจะสวยสดใสมากเลยค่ะ นี่คือบอนสีที่เราแยกมาเปลี่ยนกระถาง ใบเขาก็จะใหญ่และกัดสีสวย และมีใบที่สดใสมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีบอนสีที่ต้นโทรมก็ลองมาเปลี่ยนกระถาง เราจะได้บอนสีที่สวยใบเข้มสีสดใสมาก สวัสดีค่ะ